พรและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะ
วันนี้ก็คงจะเล่านิทานให้ฟังที่ผ่านมาก็ผ่านไปหลายเรื่องแล้ว
ค่ะ
คือนิทานพวกนี้เคยทำเป็นการ์ตูนแล้วก็ทำเป็นหนังสือคือรวมเรื่องทั้งโลกอะเรื่องดีๆเรื่องสัตว์บ้างเรื่องมนุษย์เรื่องของอีสปบ้างให้ได้ข้อคิดเนี่ยวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะถือว่าเป็นข้อคิดประจำวันเล็กๆน้อยๆวันนี้เรื่องแรกก็เรื่องของลาแตกสามัคคีก็ลองฟังสามัคคีเป็นยังไงแตกสามัคคีเป็นยังไงเรื่องนี้ก็เล่าว่าลาเนี่ยเขาก็เดินทางไกลมาร่วมกันเรียกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาจนก็มาเจอเอาดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ก็มารวมตัวกันแล้วก็กินแล้วก็ถ่ายกินแล้วก็ถ่ายก็มีความสุขหนักพอมีความสุขมากๆเข้ากันที่อภรทำไงเหมือนคนร่วมหุ้นกันเนี่ยพอมันรวยมีตังค์มันก็เริ่มแตกใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ลานี้ก็คิดขึ้นมาได้ บอกว่าให้เรามาแบ่งกันดีกว่าแบ่งโซนนิ่งกันดีกว่าคนละพื้นที่ ลาก็ประชุมกันก็ตกลง แบ่งคนละ10 ตารางวา20 ตารางวาภาษาของลาเขาเนี่ยแหละเขาก็แบ่งกันเวลาอึออกมาก็อึของลาเนี่ยมาแบ่งเป็นเขตห้ามไปยุ่งซึ่งกันและกันต่อมามันก็มีความสุขดีนะตอนแรกๆกันเดียวก่อน
ค่ะ
แต่ทีนี้พอหน้าหนาวมาสิทำยังไงมันเคยรวมกันมาลาอยู่ด้วยกันมันก็อบอุ่นใช่ไหมทีนี้พอฤดูหนาวมานี่ไอ้ลาก็เริ่มหนาวไอ้จะไปพึ่งคนนู้นก็แหมศักดิ์ศรีเราแหม ก็เลยต่างคนต่างไม่พึ่งกันก็ต่างคนต่างอยู่พอ หน้าหนาวต่างประเทศหิมะมันตกเนี่ยพอหน้าหนาวผ่านไปปรากฏว่าไอ้ลาแต่ละตัวก็สีแหงหมดตายหมดทุกตัวเลยเคยมีความสุขเคยอยู่ร่วมกันแต่พอมาแบ่งโซนนิ่งแบ่งความรับผิดชอบตัวใครตัวมันคือสัตว์เนี่ยมันก็คือมนุษย์มนุษย์ก็คือสัตว์สังคมอันหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละสัตว์นี่แปลว่าอะไรรู้ไหมสัตว์แปลว่าคล้อง
ค่ะ
เรายังคล้องอยู่ในสังคมเรายังคล้องอยู่ในโลกโลกธรรมเนี่ยได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ
ค่ะ
มีสุขมีทุกข์สรรเสริญนินทาไอ้ลานี่ก็เหมือนกันพอมันแบ่งแล้วต่างคนต่างอยู่ก็ไม่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการที่ยาพรลองคิดดูนะตอนนี้การที่ยาพรอยู่คนเดียวมีเงิน100 ล้านพันล้านแล้วไม่สนใจใครเลยอยู่ได้ไหม
อยู่ไม่ได้ค่ะ
จะกินข้าวก็ต้องไปร้านข้าวแกงไงใช่ไหมจะซื้อเสื้อผ้าก็ต้องไปห้าง
ค่ะ
จะซื้อรถก็ต้องไปร้านรถเขาด้วยตัวเราเองเราอยู่ไม่ได้แล้วเราต้องอาศัยคนอื่นเป็นส่วน
ใช่ค่ะ
หนึ่งอย่างน้อยเป็นข้าราชการก็อาศัยในหลวงนี่แล้วเป็นข้าราชการใช่ไหม
ค่ะ
ว่าไม่เชื่อลองทำผิดอะไรสักอย่างก็โดนไล่ออกพอโดนไล่ออกตอนนั้นเราก็ไม่มีอะไรจะกินละ แย่แล้วต้องไปเป็นจับกังเป็นทำอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นในลาพวกนี้มันสอนเราว่าเวลาเราอยู่ในโลกของความเป็นจริงเนี่ย อะไรที่เราทำไม่ได้คนอื่นเขาทำได้ก็ให้เขาทำไป เราก็มีหน้าที่ไปซื้อเขาแบ่งปันให้เขาส่วนที่เราทำได้คนอื่นเขาไหมเขาก็มาพึ่งเราเราก็ให้เขาพึ่งเพราะฉะนั้นมันก็ต้องพึ่งกันไปพึ่งกันมาน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเคยได้ยินใช่ไหม
เคยได้ยินค่ะ
น้ำไม่มีเรือเรือไม่มีน้ำมันก็ดูเงียบเหงา
ค่ะ
เสือก็ต้องพึ่งป่าเหมือนกันลาเรื่องนี้เรื่องมันเล็กๆนิดๆแต่ว่าอาจารย์มีความรู้สึกว่า ถ้าเราเอานำมาเล่าสู่กันฟังมันก็จะได้ข้อคิด สะกิดใจเล็กๆน้อยๆว่าอย่าถือว่าตัวเองเก่งตัวเองแน่ตัวเองยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ไม่ต้องพึ่งใคร หลายคนพอเติบโตขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตมักจะลืมว่าจริงๆแล้วเราโตขึ้นมาก็ด้วยการเป็นคนตัวเตี้ยๆต่ำๆจากคนเล็กๆก็ค่อยๆกลายเป็นคนใหญ่ขึ้นมามันก็จะมีรากเหง้าของมันไม่ว่าจะมายากจนมาจากสลัมมาจากบ้านนอกมาจากอะไรก็แล้วแต่ ก็อย่าได้ลืมรากเหง้าเรามีสังคมมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีเพื่อนมีฝูงมีอะไรต่างๆเนี้ยนะนี่ก็เป็นเรื่องของลาแตกสามัคคี ทีนี้ไปอีกสักเรื่องหนึ่ง กรณีพรเมื่อกี้ลานี่เรื่องของกบ
ค่ะ
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องนิทานปรำปรานานแล้วล่ะแต่อาจารย์ก็ชอบเอามาเล่าให้ฟังเพราะคนเราเนี่ยมักจะไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่การที่อาพรบอกตอนเข้ามารับราชการใหม่ๆเงินเดือนเท่าไหร่
4,230ค่ะเดือนแรก
มากกว่าอาจารย์ตั้งเยอะนะ
<laughs>
การที่อาพรได้ 4,000 กว่าก็มีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะได้10,000สักทีใช่ไหม
ค่ะ
เอาพอได้10,000แล้วมันน้อยไปเห็นชาวบ้านก็ได้ตั้ง 15,000 พอได้ 15,000 ไปไง น่าจะ 20,000
20,000
30,000 40,000 50,000 มันอยากไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้จริงไหมเป็นความจริงไหม
ค่ะ อันนี้เป็นความจริงค่ะ
เนี่ยต้องยอมรับก่อนเมื่อก่อนการที่ยาพอก็อยากมีแค่มอเตอร์ไซค์นิดๆปื๊ดๆไปมาอ่ะพอต่อมาได้รถเก๋งโตโยต้ายาริสวีออสโอ้โหสุดยอดอยากได้มานานพอได้หนักๆก็เอ๊ะเห็นเพื่อนมี BM มีวอลโว่เนี่ยว่ามันก็อยากนั้นไปเรื่อยๆโดยเราลืมรากเหง้าความต้องการของมนุษย์จริงๆจริงๆไม่มีอะไรเลยก็เดินไงอาจารย์นี่เดินตั้งแต่เป็นร้อยตรีถึงพันตรีพันโทมั้งกว่าจะมีรถอ่ะ
ค่ะ
<laughs> อาศัยรถเมล์ของสมกมาตลอดแต่สมัยในเลิศเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ปยพรยังไม่เกิดเนี่ย
ยังค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ความต้องการมันพองที่พูดปูมาเนี่ยเพื่อมาเข้าเรื่องกบที่มันอยากเป็นของมันไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
เอาละกบนี่เขาก็อาศัยอยู่ที่ใต้ถุนวัดแห่งหนึ่งมีบ่อน้ำเล็กๆเช้าก็เห็นพระไปบิณฑบาตมาฉันเสร็จก็เอาข้าวมาโปรยให้ไก่ ไอ้กบนี่เห็นไก่เข้ามาไก่นี่โหอยู่เฉยๆเลยได้กินพระนี่ว่าแน่ว่าตื่นตีสี่ตีห้ายังต้องไปบิณฑบาตเพื่อมาให้ไก่กินแต่ว่าไก่มันแน่กว่าพระนี่ว่า กบก็เลยอยากเป็นไก่ไก่นี่มันสุดยอดจริงๆแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยกัญญาพรเคยคิดงั้นไหม
ค่ะ
โอ้คนเป็นนายพลเนี่ยนั่งเซ็นแกลกเดียวอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือพลเอกยิ่งเซ็นน้อยหน่อยอะไรทำงานนิดเดียวอะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามันไม่มีอะไรไงเราก็อยากเป็นลองให้เป็นจริงๆแล้วเราจะมีความรู้สึกวุ่นนะวุ่นวายปวดหัวนะเพราะไอ้กบก็อยากเป็นไก่ดิพออยากเป็นไก่อะไรนะก็เอ๊ะไก่ก็คือเป็นฮีโร่ของกบแล้วทีนี้ไก่เดินไปเดินมาก็เจอสุนัขเข้าสุนัขก็ไล่กัดไก่กบก็บอกโถเอ้ยไก่นึกว่าจะแน่เจอหมาก็บินกระจุยกระจายไปแล้วสู้หมาไม่ได้นี่ว่า กบก็เลยบอกโอ้โหทำไงกูจะได้เป็นหมาก็กลับมา เป็นหมานี่มันดีมันสามารถไล่กัดไก่ได้ไก่ก็ยังสู้หมาไม่ได้เลยพีรบุรุษของกบเปลี่ยนจากไก่เป็นหมาอีกแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เจ้าหมานี่ก็เดินไปเดินมาไปเจอมนุษย์ผู้หนึ่งเดินมา ก็เลยไปไล่กัดมนุษย์มนุษย์ก็ตีด้วยไม้เลย ตีมั่งเตะมั่งหมาก็กระเด็นไปกบบอกโถเอ้ยหมานึกว่าจะแน่ แน่สู้มนุษย์ไม่ได้มนุษย์เก่งเตะก็ได้ใช้ไม้ตีก็ได้ หมาไม่ได้เรื่องสู้มนุษย์ไม่ได้ทีนี้มนุษย์คนนี้มาวัดเนี่ยเสร็จแล้วก็มีเปื้อนโคลนเปื้อนอะไรก็ลงไปที่บ่อน้ำข้างวัด ก็ไปล้างเท้าล้างมือ ระหว่างล้างเท้าล้างมือก็มีแมงวันมาเกาะมนุษย์ก็เดินหนีดิโอ้ยแมงวันนี่ยุ่งจริงเว้ย มาเกาะมาไต่มาตอม ก็เดินหนีแมลงวัน ไอ้กบก็บอกโอ้โห มนุษย์หัวจะแน่สู้แมลงวันตัวนิดเดียวยังไม่ได้เลยโธ่เอ้ยน่าแพ้แม้กระทั่งแมลงวัน ไอ้กบก็บอกเป็นแมลงวันดีเว้ยเหนือกว่ามนุษย์อีก อยากเป็นแมลงวัน
ค่ะ
แมลงวันนี่ฮีโร่ของกบเลย ระหว่างที่คิดอยู่นั้นเผอิญไอ้แมงวันมันก็บินมาเกาะที่ปลายจมูกกบ กันเยี่ยวันเดาที่ไอ้กบมันจะทำอะไร
กินค่ะ
กินเลยแลบลิ้นแผลบโอ้โหแมลงวันนึกกันแน่สุดท้ายก็เป็นกบยังดีกว่าเว้ยไม่เป็นอะไรแล้ว เรื่องนี้สอนอะไรรู้ไหมเป็นนิทานตลกเนี่ยหลวงตาแพรยมาเริ่มชอบเราอาจารย์ก็ฟังมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว มันไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวเราเนี่ยดีที่สุดจะเกิดเป็นหมูหมากาไก่เกิดเป็นคน ระดับไหนก็แล้วแต่มันไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้อย่างกันที่พรโอ้โหเห็นดาราอยากเป็นดารา ไอ้ดาราจริงๆเขาก็มีความทุกข์ของเขานะ ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อาสมมติกัญญาพรไปกับดาราเอาดังที่สุดในประเทศไทยอ่ะแต่แล้วไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ใกล้กันเนี่ยกัญญาพรยังนั่งสบายกว่าเยอะเลยจริงป่ะ
จริงค่ะ
ไอ้ดาราบอกโอ้ยคนนี้มาถ่ายรูปหน่อยเอ้ยเดี๋ยวขอนั่งหน่อยมึงไม่ได้กินแล้วค่ะนี่ไม่ได้กินสบายแล้วล่ะ <laughs> แต่เราเนี่ยการที่พอไปนั่งก็ไม่มีใครรู้จักเราก็นั่งกินของเราแบบเบิร์ดสบายเสร็จแล้วก็ขับรถกลับบ้านนอนมีความสุข ไม่ต้องมีใครมายุ่งมาเกี่ยวมาอะไรจากอาจารย์เนี่ยไม่เคยเป็นดาราหรอกแต่เคยออกทีวีอยู่หลายปี จนมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันหมดความเป็นส่วนตัวว่าบางคนโทรเช้าสายบ่ายเย็นทั่วประโลกเลยตอนนั้นออก Global Network ไงเปลี่ยนมือถือไปตั้ง 3-4 รอบเรามีความรู้สึกว่าไม่ไหวไม่ชอบอาจารย์ไม่ค่อยชอบ คนก็โทรมาอาจารย์หลักแก้วถามนู่นถามนี่อยู่เรื่อยทั้งวันทั้งคืน <laughs> อย่างกับเรานี่รู้ทุกเรื่องเปล่าหลายเรื่องเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เพราะฉะนั้นกลับมาเป็นตัวเราอย่าไปเปรียบเทียบเปรียบแล้วมันเกิดปม กันเนียพรจำมาเลยท่านผู้ฟังที่เคารพ เพราะว่าเปรียบมันเกิดปมในทางพระก็เรียกว่าปมนี่แหละ นะเพราะปมนี่ถ้าเราดีกว่าเขาเราก็หยิ่งแต่ถ้าเราแย่กว่าเขาเราก็อิจฉาเขาจริงไหมกันเนียพร
จริงค่ะ
เพื่อนรุ่นเดียวกันโหเราร้อยเอกนี่พันโทแล้วเว้ยไอ้นี่พันเอกแล้วเว้ยเรายังร้อยเอกพันตรีอยู่เลยปั๊บต่อยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเปรียบเทียบก็เลยเราก็ทุกข์ไงแต่หารู้ไหมที่เขาได้ไปเร็วๆบางทีเขาก็มีเหตุมีผลของเขาบางทีเขาก็มีบุญเก่าดีของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บางทีเขาก็อาจจะเข้าตากรรมการอะไรเนี่ยก็อย่าไป อิจฉาตาร้อนเขาเราเป็นตัวเราเรามีพ่อแม่มีแฟนมี
ค่ะ
ลูกเต้ามีบ้านอยู่มีรถขับมีเงินเดือนกินเนี่ยโอ้โหมัน สุดยอดแล้วในยามนี้ใช่ไหมกัญญาพร
ค่ะ
ถ้าวันไหนคิดว่าตัวเองตกต่ำก็ไปโรงพยาบาลพระมงกุฎตึกไหนก็ไม่รู้ที่เขาแขนขาดขาขาดหน้าหายไปครึ่งหนึ่งอะไรไปดูเขาสักรอบหนึ่งนะกัญญาพรแล้วกลับมาเรายังมีหน้าครบขาครบแขนครบตายังอยู่ครบเราก็มีความสุขตามอัตภาพของเราใช่ไหมจะไปเปรียบเทียบ เปรียบแล้วเกิดปมแล้วก็ทำให้เกิดความทุกข์ พระเจ้าจึงให้สันโดษเราเป็นอะไรเราก็พอใจตรงนั้นแต่ไม่ใช่อยู่ตรงนั้นเราก็ อัพขึ้นไปเรื่อยพยายามพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้น ที่พูดนี่ไม่ใช่ให้อยู่เฉยๆเช้าชามเย็นชามปีละ700กว่าชามไม่ใช่ เราก็ทำงานในหน้าที่เรา ส่วนคนให้ผลเนี่ยประโยชน์คนให้ผลเราก็คือเจ้านาย คือคนที่อยู่เหนือเราไม่ใช่ตัวเราจะไปคิดเองว่าเอ้ยปีนี้ฉันต้องได้2ขั้นปีนี้ฉันต้องได้ยศไม่ใช่ ถ้าหากว่าเราคิดเองได้เราก็ การที่อาจารย์แนะนำเลยอยากยศเร็วๆก็ไปที่ร้านอัศวอาจ แถวบ้านอาจารย์เนี่ยไปซื้อเลยใส่มาใช่ไหม <laughs> แต่อย่าเดินออกข้างนอกนะเดี๋ยวติดคุกแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าไปเปรียบเทียบกันเรื่องกบเนี่ยมันเล่าแล้วเราก็ได้ข้อคิดว่าในที่สุดเนี่ยธรรมะบทนี้เขาก็วนมาหาตัวเราว่าเรานั้น ประเสริฐที่สุดแล้วเกิดมาเราจะทำบุญทำบาปมันก็เรื่องของเราแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนตายอ่ะไอ้บุญกับบาปเนี่ยมันจะตามเราไปคนเดียวมันไม่ตามพ่อแม่ลูกเมียเรานะมันตามตัวเราไปนะกันเทียบอด ใครทำใครก็ต้องได้รับใช่ไหมกฎแห่งกรรม
ใช่ค่ะ
เป็นไงนี่เป็นนิทานสั้นๆแต่ว่าก็ได้ข้อคิดพอสมควรทีนี้เอาละกันเยียปอนเคยขึ้นสวรรค์ไหม
ไม่เคยค่ะ
เคยลงนรกไหม
ไม่เคยค่ะ
อยากไปไหมเดี๋ยวอาจารย์ Lakkaew จะพาไปทัวร์
<laughs>
ทัวร์ภายใน5 นาทีเนี่ยได้ไปแน่นอน
ค่ะ
ก็มีคนเนี่ยเขาตายแล้ว เขาก็ตกนรกไปนะไอ้นรกนี่เวลาจะกินข้าวเนี่ยช้อนมันยาวอ่ะเคยเห็นช้อนยาวๆไหมกัญญาพรเอาช้อนมาแล้วก็เอาไม้สัก1 เมตรเนี่ยมาผูกปลายไม้ไว้อ่ะแล้วก็เอาปลายช้อนเนี่ยกินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะว่าช้อนนี่มันยาวคนที่เข้าไปในนรกก็ข้าวปลาอาหารมีเต็มแต่กินไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าช้อนนี่มันยาวเกิน นะ
อืมค่ะ
มันสมควรอยู่ในนรกจริงๆนะ <laughs> พอจากนรกไปก็ไปทัวร์สวรรค์พอไปทัวร์บนสวรรค์เนี่ยบนสวรรค์เนี่ยช้อนก็ยาวเหมือนในนรกอะนะกันยาบอดแต่เขากินได้อย่างมีความสุขเพราะอะไรรู้ไหมกันยาบอดเพราะเขานั่งตรงกันข้ามไงสองคนอีกคนหนึ่งก็ช้อนยาวอีกคนหนึ่งก็ช้อนยาวแต่ไอ้ช้อนยาวเนี่ยมันก็ตักของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ป้อนฝ่ายตรงข้ามอีกคนหนึ่งฝ่ายตรงข้ามก็ตักฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ป้อนอันนี้กินได้ทั้งสองไหม
ค่ะ
อันนี้เห็นไหมพอสวรรค์นี่ก็มีความสุขกินไปหัวเราะไปมีความสุขส่วนในนรกเนี่ยพยายามที่จะตักแล้วก็มาใส่ปากตัวเองยังไงมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมตักยังไงก็ตักไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้หรอกแต่เรื่องนี้มันสอนอะไรรู้ไหมกันที่ปอมันอยู่ร่วมกันมันต้องแบ่งปันซึ่งกันและกันใช่ไหมท่านยิ่งให้ท่านยิ่งได้ใจสดชื่นเพราะในสวรรค์เนี่ยฉันปันให้คุณคุณก็ปันให้ฉันส่วนในนรกนี่ฉันไม่ปันให้ใครเลยจะแฮปอยู่คนเดียวเลยนะเรียกอะไรสลากกินรวบใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่สลากกินแบ่งของรัฐบาลเขากินรวบคือกินคนเดียว ไม่แบ่งปันให้ลูกพี่ลูกน้องลูกอะไรต่ออะไรเลยเพราะฉะนั้นนรกสวรรค์เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่อาจารย์เล่าแต่เขาเขียนขึ้นมาเพื่ออุปมาอุปไมยถึงว่าการจะอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยเราจะต้องรู้จักแบ่งปันให้ซึ่งกันและกันวันนี้เรามีโอกาสเราก็แบ่งปันแต่เราแบ่งปันแล้วเราไม่ได้เสียหายเราไม่ได้หมดเนื้อหมดตัวเราไม่ได้เจ๊งต้องขายบ้านขายช่องอะไรเนี่ยนิดนิดหน่อยหน่อย นะใส่บาตรบ้างทำบุญทำกุศลบ้างตามที่เราพอให้ได้แล้วไม่เดือดร้อนเนี่ยรีบทำซะเป็นไงนรกสวรรค์กันเรียบร้อยยังไม่ต้องไปแล้ว
ค่ะ
แต่เชื่ออาจารย์ให้แบ่งปันไปเรื่อยๆมันก็เป็นสวรรค์ถ้าเราไม่แบ่งปันใครเราก็เป็นนรกจำไว้อย่างนี้
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
นะ ต่อไป อีกสักเรื่องหนึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อาจารย์ก็ชอบเล่านะกัญญาพรรู้จักบริษัท National Panasonic ไหม
รู้จักค่ะ
ประธานบริษัทเขาแต่ก่อนเขาก็ไม่ได้เป็นคนร่ำคนรวยชื่อมัตสึชิตะ
ค่ะ
มัตสึชิตะเป็นคนญี่ปุ่นมัตสึชิตะก็อยู่สมัยเดียวกับฮอนด้าญี่ปุ่นเหมือนกันเขาก็มาคล้ายๆกันฮอนด้าก็มาจากช่างมาจากป.4 มัตสึชิตะนี่ก็ป.4 นะ ไม่ได้มีการศึกษาอะไรมากมายสมัยก่อนทำหลอดไฟขายขายไปขายมาก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่เขาก็เลยกลับบ้านนอกไม่ไหวแล้วเจ๊งทีนี้บ้านนอกต่างจังหวัดของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเวลาเขาจะกินมันเทศกัญญาพรถ้าเคยเห็นเขาเอามันเทศใส่ลงไปในถังไหม
ค่ะ
เขาเอาไปทำไมเอาไปล้างเพราะมันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดจะเห็นว่ามันเนี่ยมันมีดินพอกอยู่เยอะเลยใช่ไหม
มีดินมีทรายค่ะใช่ค่ะ
เขาก็จะเอามันที่เปื้อนดินเนี่ยใส่ลงไปในถังแล้วก็พายเนี่ยคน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 เพื่อเอาดินออก
ค่ะ
คันไปล้างทีละลูกมันก็ไม่ไหวมันมีเป็นร้อยๆลูก
ค่ะ
เขาก็เอาพายเนี่ยคนคนให้ดินมันหลุดทีนี้มัตสึชิตะเนี่ยเขาก็กลับบ้านเขาก็ไปเห็นชาวบ้านชาวสวนเนี่ยเขาล้างมันเขาก็สังเกตเห็นมันมีจมมีลอยมีลอยมีจมกัญญาพรได้เขาคิดอะไรไหมอาจจะยังคิดไม่ถึงมัตสึชิตะก็บอกว่าชีวิตคนเรามันก็เหมือนมันเทศบางช่วงมันก็ลอยบางช่วงก็จมไงบางช่วงก็จมบางช่วงก็ลอยจริงไม่จริง
อืม ค่ะ จริงค่ะ
เหมือนเราจมก็คือมีทุกข์อะ
ค่ะ
ลอยนั่นก็คือมีสุขอะถูกหวยรวยก็อ้าวนี่หมดมีหนี้มีสินหรือว่ามีความสุขดีได้สองขั้นไอ้ปีนี้ไม่ได้สองขั้นทำแทบตายปีนี้กูไม่ได้ทำเลยได้สองขั้นอะไรเนี่ยมันก็เหมือนมันเทศเนี่ยมัตสึชิตะเนี่ยเขาคิดบางคนเนี่ยคิดไม่ถึงไง แต่มัตสึชิตะเนี่ยพอเห็นมันเทศจมจมลอยๆเขาก็มานั่งคิด ชีวิตเราตอนนี้มันจมเว้ยมันขาดทุนเจ๊งเลยทำหลอดไฟฟ้าทำขั้วหลอด 3-4 ขั้วแล้วมันก็ยังไม่ work เพราะเขาไปเห็นไอ้ลอยลอยจมจมของมันเทศเนี่ยทำยังไงรู้ไหมกัญญาพรก็เลยได้ไอเดียปิ้งกลับใหม่มาสู้ชีวิตใหม่เริ่มปั้นธุรกิจของตัวเองใหม่เริ่มเอาหลอดไฟฟ้ามาทำปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในที่สุด National Panasonic ก็เกิดณบัดนั้นเลยก็ค่อยๆขยับขึ้นมาจนกระทั่งเป็นบริษัทใหญ่ๆมีสาขาทั่วโลกเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมเรื่องนี้เขามาเล่าเองหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาก็มาเล่าว่าเขาเนี่ยได้ไอเดียบรรเจิดจากการที่กลับไปบ้าน และไปเจอชาวบ้านเนี่ยเขาคนพายมันเอามันมาล้างมันมีจมจมลอยลอยเขาก็เป็นข้อคิดว่าชีวิตคนเรามันก็มีลอยมีจมมีจมมีลอยไปดูนักการเมืองก็ได้กว่าจะขึ้นมาแต่ละคนใช่ไหมเขาก็ต้องตกแล้วตกอีกอย่างลินคอล์นเนี่ยรู้จักไหมประธานาธิบดีลินคอล์นเนี่ย
ค่ะ
ของสหรัฐอเมริกา กว่าจะมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเลือกตั้งกี่รอบอ่ะเนี่ยกว่าจะเป็นตั้งแต่สภาล่างสภาบนสภาสูงอะไรของเขาอ่ะแล้วเป็นคนอยู่ในป่าชาวป่าชาวดอยด้วยนะไม่ได้เรียนหนังสือหรอกพักอยู่ก็บ้านซุงซุงก็คือเหมือนเล้าหมูบ้านเราอ่ะ แต่เป็นซุงกันใหญ่ๆไม่มีข้างบนเพราะบ้านเขาฝนไม่ตกเพราะฉะนั้นเนี่ยจากลิงคอนเนี่ยใครจะเชื่อว่าจะได้เป็นประธานาธิบดีแต่เขาสู้ไง ไปเป็นทนายไส้แห้งมั่ง ว่าความได้ตังค์มั่งไม่ได้ตังค์บ้างสุดท้ายไปเป็นสมาชิกตั้งแต่ล่างจนกระทั่งถึงสูงสุดของอเมริกาจนกระทั่งประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็เจอแบบลอยๆจมๆจมๆลอยๆเพราะฉะนั้นมัตสึชิตะเนี่ยเมื่อเขาประสบความสำเร็จแล้วที่อาจารย์ยกย่องแล้วก็ชมเชยเขาคือเขายังสร้างมหาวิทยาลัยขึ้นมา2แห่งให้คนญี่ปุ่นเรียนฟรีนะอันแรกเขาเรียกจริยธรรมทางธุรกิจใครอยากจะทำธุรกิจก็มาเรียนกับเขาเรียนเรียนแล้วก็ไปทำธุรกิจไม่เสียตังค์ด้วยนะ
อืมค่ะ
ต่อมาก็อีกอันหนึ่งก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เรียนจนเป็นด็อกเตอร์ คุณอยากจะวิจัยค้นคว้าเรื่องอะไรไป
ค่ะ
อเมริกาไปยุโรปไปอะไรต่างเสร็จแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาอยู่บริษัทเขานะ
ค่ะ
มีคนมาถามว่าไม่กลัวเขาไปอยู่โซนี่ไปอยู่บริษัทอื่นแล้วก็บอกคุณถามผิดแล้วผมไม่ได้สร้างคนเพื่อบริษัทของผมผมสร้างคนเพื่อคนญี่ปุ่นเพราะผมได้รับประโยชน์จากแผ่นดินญี่ปุ่นผมเติบโตมาจากไม่มีอะไรเลยตอนนี้ผมมีเยอะแยะผมก็อยากจะคืนกำไรให้กับสังคมบ้านเราก็เรียกว่าปันสุขอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คืนกำไรให้กับสังคมให้คนได้เรียนเนี่ยอาจารย์นับถือเลยว่าให้คนมีการศึกษาดีกว่าคนไม่มีการศึกษาถึงมีการศึกษาแล้วเนี่ยเขาก็คัดเลือกคนพอสอบเสร็จก็ให้เรียนจนเป็นด็อกเตอร์อยากจะวิจัยอะไรก็ทำเต็มที่เขาปันเงินจากกำไรของบริษัทส่วนหนึ่งเอามาทำเป็นมหาวิทยาลัยให้คนได้เล่าได้เรียนกันเนี่ยกัญญาพรเห็นไหมว่าบางครั้งไอ้นิทานเล็กๆน้อยๆอย่าดูถูกเหมือนอีสปเล่านิทานเป็นร้อยๆพันๆเรื่องใช่ไหมอีสปอ่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ฟังใช่ไหม
ค่ะ
อย่าไปดูถูกว่ากระต่ายกระเต่าหรือว่าหนูกับราชสีห์มันเป็นเรื่องเล็กๆนะเรื่องใหญ่
ค่ะ
เพราะอีสปเนี่ยไม่ได้สอนเด็กเลยนะสอนผู้ใหญ่ อย่างกระต่ายกระเต่ากัญญาพรเคยเรียนมาใช่ไหม
เคยค่ะ
วิ่งยังไงมันก็สู้กระต่ายไม่ได้จริงป่ะ
จริงค่ะ
ทำไมอีสปมันปั้นให้กระต่ายแพ้เพราะไอ้คนวิ่งเร็วมักจะประมาทเรียนรู้เร็วประมาทมีเงินมีทองพ่อร่ำรวยก็ประมาทไอ้เต่านี่คือยากจนช้าแต่มีความเพียรพยายามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดินเรื่อยมุ่งมั่นที่จะเดินลูกเดียวเลยจนกระทั่งถึงเป้าหมายกระต่ายเนี่ย ยังไงก็ชนะเต่าอยู่แล้วไปนอนเล่นสักพักหนึ่งก็ได้ หลับไปพวกเต่าเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยแล้วเห็นหรือยังเต่านี่คือความเพียรกระต่ายคือความประมาทเห็นไหมถ้าเราเอามาเป็นข้อคิดสะกิดใจเล็กๆน้อยๆเนี่ยนิทานพวกนี้ สอนเด็กแต่ต้องอธิบายให้ฟังไอเราเรียนเด็กๆก็ไม่ค่อยมีใครพูดให้ฟังมันหมายความว่ายังไงอย่างราชสีห์กับหนูเนี่ยไอ้หนูตัวเล็กหลักการมันจะไปช่วยราชสีห์ได้ยังไงจริงป่ะ
จริงค่ะ
แต่ชีวิตมนุษย์นี่แหละเรือโทโจเซฟล็อกฟอร์ดของอเมริกาเรือโทคือร้อยโท ช่วยพลเรือเอกนิมิสของอเมริกาสู้กับญี่ปุ่นได้และชนะด้วยที่มิดเวย์เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูช่วยราชสีห์มันก็เป็นเรื่องจริงในสังคมเขาจึงเอามาผูกเป็นนิทานให้คนได้ รับรู้ได้เข้าใจกันนะจันเทียพรวันนี้ก็สัก 3-4 เรื่องก็พอสมควรนะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยเรื่องราวดีๆ แบ่งปันนิทานนะคะ ให้เราได้รับรู้รับทราบ แล้วก็ได้นำไปคิดแล้วก็ปรับใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ